สวัสดีนักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครนะคะ วันนี้อาจารย์พัชรานะคะทำหน้าที่สอนแทนอาจารย์พรมงคลนะคะ ในวิชากรรมวิธีการผลิตนะคะ วันนี้อาจารย์เปิดด้วยวิดีโอนะวิดีโอของอุตสาหกรรมนะคะ Industrial อุตสาหกรรมการผลิตนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือเราก็จะต้องทราบนะคะว่า กรรมวิธีการผลิตเนี่ยความรู้พื้นฐานเนี่ยมันคืออะไรหมายถึงอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดคร่าวๆก่อนนะคะว่ากรรมวิธีการผลิตเนี่ยมันคืออะไรนะคะก็คือมันก็เป็นกระบวนการนะคะเป็นกระบวนการผลิตเนี่ยเพื่อให้ได้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สูงขึ้น มีมาตรฐาน โดยกรรมวิธีการผลิตการผลิตต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องจักรใช่ไหมคะใช้แรงงาน มีการบริหารจัดการมีวิธีการนะคะโดยการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ก็จะเป็นรูปการเชื่อมใช่ไหมคะการตัดนะคะอ่ะอันนี้ก็คือนำเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพนะคะ ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะ เห็นอยู่ในทั่วๆไปในโลกเราหรือว่าใน ในอุตสาหกรรมประเทศไทยนะคะได้มีการพัฒนาเครื่องมือ ทั้งเครื่องมือแล้วก็เครื่องจักรในการผลิตเลยนะคะทำให้ เราได้ชิ้นงานเนี่ย มีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะการผลิตการกำลังการผลิตหรือว่าการผลิตเนี่ยก็คือทำให้ได้ชิ้นงานที่มันสูงขึ้น รวมทั้งก็คือง่ายต่อการบำรุงรักษาด้วยนะคะ ทีนี้พอเรา ทราบนะคะความรู้พื้นฐานแล้วนะคะทีนี้วันนี้อาจารย์จะเจาะไปถึงว่าแต่กรรมวิธีการผลิตเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูประเภทของกรรมวิธีการผลิตนะคะประเภทแรกนะคะคือกรรมวิธีการผลิตที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุนะคะก็คือเอ่อจากนำวัสดุนะคะที่เป็นเหลวหรืออาจจะเป็นแบบแข็งนะคะไปผ่านกระบวนการผ่านกรรมวิธีนะคะทีนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปนะคะเช่นการหล่อนะคะการตีขึ้นรูป นะคะการตีหมุนขึ้นรูปการอัดรีดแบบย้อนกลับนะคะการรีดนะคะการดันขึ้นรูป อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปนะคะต่อไปนะคะเป็นกรรมวิธีการผลิตโดยใช้เครื่องจักรกลนะคะในการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่าง ตามแบบงานที่กำหนดนะคะก็คือต้องมีแบบงานก่อนพอมีแบบงานเสร็จแล้วก็คือ ผ่านกระบวนการนะคะแต่ใช้เครื่องจักรกล ในการทำงานนะคะ อ่ะอย่างเช่นตัวแรกนะคะก็จะเป็นการกลึงนะคะอันที่สองคือการเจาะ นะคะการกัด การตัดนะคะหรือว่าการเลื่อย นะคะ การเจียระไนการไส ต่อไปนะคะประเภทที่สามนะคะประเภทที่สามก็คือกรรมวิธีการผลิตโดยการเพิ่มขนาด หรือเป็นการประกอบชิ้นงานต่อเชื่อมชิ้นงานเข้าด้วยกันอย่างเช่นการเชื่อมนะคะหรือว่าการบัดกรีนะคะ การต่อด้วย สกรูนะคะหรือว่าเกลียวนะคะต่อด้วยสลัก นะแล้วก็การต่อด้วยหมุดหรือว่ารีเวทนะคะหรือว่าริม นะอันนี้ก็คือ ประเภทที่สามนะคะก็คือกรรมวิธีการเพิ่มขนาดนะคะการประกอบชิ้นงานต่อไปประเภทที่สี่นะคะเป็นกรรมวิธีการผลิตที่เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติกายภาพ ของวัสดุ นะคะกายภาพก็คือเอ่อตัวข้างในเลย นะคะ ของวัสดุก็คือเช่นการแปรรูปในการขึ้นโลหะสภาพร้อนนะคะ อันที่สองนะคือคือการแปรรูปนะคะขึ้นรูปโลหะสภาพเย็นการอบชุบโลหะนะคะการ ยิงผิวงานด้วยเม็ดโลหะ นะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางกายภาพของวัสดุ นะ ต่อไปนะคะเป็นประเภทที่ห้านะคะกรรมวิธีการผลิตเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางกายภาพโดยการตกแต่งวัสดุนะคะ เช่นการเคลือบผิวนะคะการชุบผิวนะคะอย่างเช่น มี โลหะนะคะอาจจะเป็นทองเหลืองหรือว่าเอาไปชุบ นะชุบดีบุกหรือว่าเชื่อมโลหะนะคะเชื่อม ชุบอลูมิเนียมนะคะหรือว่าเป็นการเคลือบผิวนะคะอันนี้คือตกแต่งวัสดุ ต่อไปนะคะประเภทของอุตสาหกรรมนะคะที่ทั่วไปเนี่ยที่เขาจะแบ่งกันเนี่ยก็คือเขาจะแบ่งตามขนาด นะประเภทแรกก็คืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะเป็นอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนสูงหรือว่าใช้ เครื่องจักรกล อุปกรณ์นะคะหรือพนักงานนะคะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะเป็นระดับใหญ่นะคะเช่นอุตสาหกรรมการผลิตเหล็กน้ำมันนะคะหรือว่าเหมืองแร่ อุตสาหกรรมเครื่องบินอันนี้ก็คือใช้อุปกรณ์ที่มีจำนวนมากเครื่องมือเครื่องจักร มากเลยนะคะ อ่าต่อไปนะคะประเภทที่สองนะคะเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลางค่ะก็คือลดลงมาจากขนาดใหญ่นะคะ มีจำนวน คนงานน้อยลงจากขนาดใหญ่นะคะแต่ไม่ใช่ว่าน้อยเลยนะก็คือน้อยกว่าขนาดใหญ่ก็จะเรียกว่าอุตสาหกรรมนี้ขนาดกลางเช่นอุตสาหกรรมผลิตอะไหล่รถยนต์นะคะเป็นอะไหล่นะคะประกอบพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นแอร์เครื่องปรับอากาศหรือว่าจะเป็นพวกพัดลมเตารีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นอุตสาหกรรมขนาดกลาง ต่อมานะคะเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมค่ะ หรือว่าขนาดเล็กก็คืออุตสาหกรรมนะคะที่เป็นครัวเรือน เป็น เป็นเหมือน เอส เอ็ม อี นะคะ ครอบครัวนะคะที่ลงทุนน้อยนะคะ เช่นพวกอุตสาหกรรม โอท็อปเนาะ หนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นอุตสาหกรรมที่มันเป็นขนาดย่อมก็คือมีคนประมาณ ยี่สิบ นะคะ ก็คือต้นทุนน้อย ลงทุนน้อย ประมาณนี้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ อาจารย์จะเจาะถึง เอ่อ หัวเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนด้วยเครื่องเลื่อยกลนะคะ อ่ะ เป็นกรรมวิธีการผลิตนะคะ โดยการใช้เครื่องจักรกลนะคะ อันนี้คือเครื่อง เครื่องเลื่อยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์วันนี้อาจารย์จะมาเจาะว่าเครื่องเลื่อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ เครื่องเลื่อยกลเนี่ยมันเป็นเครื่องเลื่อยกล พื้นฐานเนอะ เป็นพื้นฐานชนิดหนึ่งที่เขาใช้ในการเตรียมวัสดุไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ก็คือจะต้องตัดให้มันได้ขนาดก่อน ก่อนที่จะนำไปทำกระบวนการผลิตอย่างอื่นนะคะ อาจจะต้อง เอ่อ อย่างสมมติว่ามีเหล็กก้อนหนึ่งหรือว่าเหล็กแผ่นหนึ่งเนี่ย เอ่อ เราดูแบบเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทำการมาตัดก่อน อาจจะเป็นเลื่อยมือ หรือว่าอาจจะเป็นเลื่อยเครื่อง นะคะ ทีนี้ เราใช้เครื่องเลื่อยกลเนี่ยก็คือหนึ่งเลยก็คืออาจจะ ประหยัดก็คือประหยัดเวลาประหยัดคนประหยัดประหยัดแรงอะนะคะ ก็คือช่วยในการ เอ่อ ช่วยในการทุ่นแรงแล้วก็เสียวัสดุ น้อยลง นะคะ อ่ะ มาดูนะคะชนิดของเลื่อยกลนะคะที่ใช้ทั่วไปในอุตสาหกรรมนะคะหนึ่งเลยก็คือ เอ่อเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะคะ อ่า เครื่องเลื่อยสายพานแนวนอน เครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง เครื่องเลื่อยวงเดือย แต่อาจารย์จะ เอ่อ ไล่ไปจากเล็กไปใหญ่แล้วนะกันนะคะ แบบขนาดเล็กนี่ก็คือเครื่องเลื่อยวงเดือนค่ะ เครื่องเลื่อยวงเดือนอ่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ บางคนก็เคยเห็นนะคะ บางคนก็ไม่เคยเห็น แต่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใบเลื่อยนะคะ มันจะเป็นลักษณะกลมๆนะคะ จะมีโลหะนะคะ ที่มันที่มันเป็นใบเลื่อยเนาะ มีฟันอยู่รอบๆนะคะ ทีนี้ก็คือเวลาเปิดใช้เนี่ยก็คือมันจะตัดหมุนชิ้นงานอย่างต่อเนื่อง นะคะ สามารถตัดเป็นแบบตรงหรือว่าตัดเอียงเป็นมุมได้นะ ส่วนมากนะคะเขาจะใช้ตัดโลหะอ่อนๆนะคะ เช่นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กกล่องเหล็กบางนะคะ เลื่อยโลหะที่เป็น ชิ้นงานบางๆนะคะ จะใช้เลื่อยวงเดือย อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบนะคะ เครื่องเลื่อยวงเดือยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหน่อยนะคะ ก็จะมีอ่ะที่เห็นนะคะ ก็จะมีฐานเครื่องนะคะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเลย เมื่อกี้เราจะเห็นที่เป็นแบบว่าเครื่อง เป็น เป็นเลื่อยมือใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นเครื่องเลยเนาะ อืม ทีนี้นะคะ ดูมาดูนะคะ ฐานนะคะ ฐานก็คือตัวที่รองรับชิ้นงานทั้งหมดนะคะ ตัวที่รองรับชิ้นงานทั้งหมด อันนะ อันที่หนึ่งนะคะ สองเลยก็คืออุปกรณ์ที่จับยึดชิ้นงานนะคะ ตรงนี้ตัวจับยึดชิ้นงาน สามก็คือใบเลื่อยวงเดือยมีลักษณะที่เป็น เป็นกลมๆนะคะ ต่อไปก็คือมอเตอร์ค่ะ มอเตอร์ไว้ทำอะไรก็คือเป็นระบบส่งกำลังนะคะ ให้ใบเลื่อยเนี่ยหมุนตัดชิ้นงานนะคะ อ่า ต่อไปฝาครอบใบเลื่อยค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ครอบใบเลื่อยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลามันหมุนเนี่ยเครื่องจักรมันหมุนเนี่ยสามารถที่จะอันตรายได้นะคะ ตัวนี้อันตรายก็ต้องมีฝาครอบไว้นะคะ ต่อไปเป็นแขนจับชิ้นงานนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้จับเพื่อกด กดนะคะ กดใบเลื่อยเนี่ยให้ตัดชิ้นงานตัวเนี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ คือเครื่องเครื่องเลื่อยวงเดือยนะคะ อ่า ต่อไปที่ใช้ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อุตสาหกรรมต่างๆเนาะ ที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้กันค่อนข้างเยอะนะคะ ที่ใช้ทั่วไปในโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงฝึกงานนะคะ ที่วิทยาลัยของอาจารย์ก็มีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนี้เลย เป็นเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะคะ ถ้าเราได้มาเรียนปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ก็จะให้เราใช้เครื่องนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ซึ่งราคาก็จะไม่แพงเนาะ ตัวนี้นะคะ หลักการทำงานนะคะของเครื่องเลื่อยกลแบบชักเนี่ย จะเป็นการทำงานจังหวะเดียวนะคะ ก็คือเดินหน้าแล้วก็ถอยกลับนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของเรื่องเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะคะ อ่า อันแรกเลยฐานเครื่อง ฐานเครื่องเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็คือเอาไว้รองรับ อ่า น้ำหนักของเครื่องทั้งหมด ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำมาจากเหล็กหล่อนะคะ เหล็กหล่อก็คือมันจะมีความแข็งแรงนะคะ ต่อไปอันที่สองโครงเลื่อย โครงเลื่อยนะคะ ก็ทำมาจากเหล็กหล่อเหมือนกันนะคะ ก็คือเอาไว้ทำอะไร เอาไว้จับยึดใบเลื่อยตรงนี้ค่ะ ตัวนี้คือใบเลื่อยไอ้สีเขียวๆเนี่ยนะคะ อ่า ก็คือทำงานโดยการชักเดินหน้าแล้วก็ถอยกลับนะคะ เป็นจังหวะเดียวนะคะ อ่า ทีนี้เวลาในการยกเนี่ยไม่ใช่จังหวะงานนะคะ เดินหน้าถอยกลับเนี่ยเขาเรียกว่าคู่จังหวะชักนะคะ เดินหน้าถอยกลับ อันนี้คือคู่จังหวะชักนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ประเภท อ่า ขอโทษที ส่วนประกอบที่สามนะคะ คือปากกาจับยึดชิ้นงานค่ะ ตัวนี้ อันนี้คือเครื่องเขาจะให้เห็นชัดๆเลยเพราะว่ามันเป็นรูปภาพนะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องเครื่องในโรงงานโรงฝึกของครูเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลย แต่ว่า รูปร่างหน้าตามันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะตัวนี้ก็คืออาจารย์ชี้ให้ดูก็คือสีเหลืองนะคะ ตัวนี้คือปากกาจับชิ้นงานนะคะ ก็คือ ทำหน้าที่จับชิ้นงานเห็นไหมคะ ตรงนี้คือเหล็ก ตัวปากกาจับชิ้นงานเนี่ยสามารถที่จะปรับมุมได้นะคะ เอียงชิ้นงานได้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับมุมได้นะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะแขนตั้งระยะงาน แขนตั้งระยะตัดงานเนี่ยหมายความว่าเวลาเราจะตัดงานใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยเราตัด ขนาดเท่าๆกันนะขนาดเท่าๆกันหลายๆชิ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราวัด เวลาเราตัดแล้วเรามาวัดตัดแล้วมาวัดเนี่ยก็คืออาจจะทำให้ช้านะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวแขนตั้งระยะตัดตัดชิ้นงานเนี่ยก็คือทำให้เร็วขึ้น นะคะ ใช้ตั้งระยะนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาวัดอีกนะต่อไปตรงนี้ก็คือง่ายๆเลยเป็น ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะคะ หรือปุ่มฉุกเฉินมีอาจจะมีปุ่มฉุกเฉินก็คือ emergency นะคะ เวลาเครื่องมันเกิดอะไรขึ้นก็คือ กดตัว emergency ก็ทำให้เครื่องหยุดงานนะคะอ่ะต่อไปนะคะ อืม อ่ะ ต่อไปก็คืออาจจะมีมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ก็คือเอาไว้ทำไมคะ เอาไว้ เป็นตัวส่งกำลัง นะคะ ตัวส่งกำลังเพื่อให้ตัวโครงเลื่อยเนี่ยเลื่อยชักนะคะอ่าต่อไปเป็นประเภทที่สามนะคะ ก็คือเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนค่ะ นะเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอน อันนี้ก็คือ ใหญ่กว่าไอตัวเครื่องเลื่อยสายพานแบบชักนะคะ ตัวนี้เนี่ย ใบเลื่อยเนี่ยจะหมุนตัดงานนะคะ โดยหมุนวนตัดงานเลยนะคะของสายพาน คือมันจะหมุนไปเลย นะคะ ไอตัวสายพานเนี่ยสามารถปรับความเร็วได้นะ ปรับความเร็วที่สายพานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ในงานที่อุตสาหกรรมที่เหล็กที่ค่อนข้างใหญ่ เมื่อกี้คือเป็นแบบ ชักใช่ไหมคะ แบบเลื่อยแบบชักก็คือตัวมันก็จะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือ เครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนเนี่ยในอุตสาหกรรมขนาดไหนต้องการที่ตัด ตัดชิ้นงานที่มันค่อนข้างใหญ่ diameter diameter ใหญ่ก็คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่นั่นเองนะคะอ่ะเหมือนกันค่ะ ส่วนประกอบนะคะ อันที่หนึ่งก็คือฐานเครื่องเลยก็คือส่วนรองรับทั้งหมด อันที่สองก็คือแขนตั้งระยะ ระยะงานก็คือเอาไว้ตั้งระยะงานเวลาตัดชิ้นงานที่มันเท่ากันนะคะสามนะคะ ฝาครอบนะคะ ฝาครอบล้อขับนะคะ ก็คือป้องกันอันตรายนะคะ ตรงนี้ก็คือมันต้องมีฝาครอบข้างในเนี่ยก็จะมี ตัวส่งกำลังต่างๆนะคะอ่ะ อันต่อไปนะคะฝาครอบล้อตามก็เหมือนกันนะคะเอาไว้ป้องกันอันตรายเหมือนกันนะคะต่อไป แขนประคองใบเลื่อยค่ะแขนประคองใบเลื่อยก็คือเป็นอุปกรณ์นะคะบังคับใบเลื่อยให้ตัดเป็นแนวตรงก็คือตัวนี้เป็นตัวบังคับนะคะอ่ะต่อไปนะคะถาดรองเศษโลหะก็จะมีข้างล่าง เวลาเราตัดก็คือเศษโลหะมันก็จะ หล่นลงมาใช่ไหมคะก็จะมีถาดรอง ต่อไปสวิตช์ปิดเปิดก็คือง่ายๆเลยแล้วก็อาจจะมีปุ่ม emergency นะแล้วก็มอเตอร์มอเตอร์ก็คือเอาไว้ ส่งกำลังนะคะให้เครื่องจักรนะคะ หมุนนะคะ อ่ะเมื่อกี้เป็นสายพานแนวนอนนะคะตอนนี้เป็นสายพานแนวตั้ง นะคะสายพานแนวตั้ง หลักการทำงานนะคะก็คือใบเลื่อยเนี่ยจะ หมุนตัดวนตัดเหมือนกันแต่ว่าเป็น แนวตั้งนะคะป้อนตัดแนวตั้ง นะคะทีนี้ อ่ะมาดูส่วนประกอบ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แล้วดูส่วนประกอบนะคะอ่ะส่วนประกอบก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ มันอาจจะมีบางบางส่วนส่วนประกอบบางส่วนที่ มีเพิ่มเข้ามาที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะอันแรกก็คือฐานเครื่องนะคะฐานเครื่องก็เหมือนกันก็คือส่วนที่อยู่ข้างล่างเลยก็คือรองรับน้ำหนักทั้งหมด ของเครื่องนะคะอ่ะมีโต๊ะงานนะคะอ่ะชุดประคองใบเลื่อยนะคะ ชุดประคองใบเลื่อยก็คือเอาไว้บังคับใบเลื่อยให้มันเป็นแนวตรงนะคะเวลาเขาตัดเขาจะเลื่อยอย่างนี้ฟึบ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 ลงมานะคะอ่ะ อันที่สาม ขอโทษทีนะคะอันที่สี่ก็คือไฟแสงสว่างนะคะเอาไว้ส่องเนาะอ่ะอันที่ห้าหัวเครื่องนะคะหัวเครื่องเนี่ยเป็นที่ยึดของล้อตามนะคะแล้วก็เป็นตัวประคองใบเลื่อยนะคะแล้วก็โคมไฟด้วยนะคะตัวหัวเครื่องอ่ะต่อไปอุปกรณ์ปรับความตึงของใบเลื่อยค่ะอ่ะเป็นแขนปรับความตึงนะคะของใบเลื่อยโดยใช้เกลียวเนี่ยขันปรับกับล้อตามอยู่ภายใน อ่ะต่อไปเสาเครื่องนะคะเสาเครื่องตรงนี้อ่ะตรงนี้นะคะเป็นส่วนต่อกับฐานนะคะเป็นแนวตั้งตัวเป็นส่วนที่รองรับชุดหัวเครื่องด้วยเสาเครื่องเนี่ยนะคะด้านหน้าเสาเครื่องเนี่ยบางเครื่องเนี่ยจะมีชุดเชื่อมต่อใบเลื่อยอยู่ข้างในเลยชุดอ่าทีนี้ชุดเชื่อมเนี่ยใบเลื่อยเนี่ยจะเป็นชุดอบอ่อนของใบเลื่อย annealing นะคะเพื่ออบคลายความเครียดของใบเลื่อยด้วยกรณีที่ใบเลื่อยไม่คมเนี่ยต้องเปลี่ยนใบเลื่อยใหม่ นะคะ ต้องตัดใบเลื่อยให้ได้ความยาวที่ต้องการด้วย นะคะอ่ะมาดูนะคะผลงานนะคะที่ผลิตด้วย เครื่องเลื่อยกลต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็คือตัดชิ้นงานมุมมุมต่างๆด้วยเครื่องเลื่อยวงเดือยนะคะ เครื่องเลื่อยวงเดือนนะคะอ่ะต่อไปตัวนี้การตัดชิ้นงานด้วยเครื่องเลื่อยกลแบบชักนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าตัวนี้ตัดแบบสายพานแนวนอนเห็นไหมคะ หน้าตาสายพานแนวนอนแบบนี้ ใช้ตัด ที่ขนาดใหญ่ๆ ขนาดเยอะๆนะคะอ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เครื่องตัด ชิ้นงานด้วย เลื่อยสายพานแนวตั้ง อันนี้คือการตัดด้วยเลื่อยสายพานแนวตั้งนะคะอ่า อ่าต่อไปนะคะ การจับชิ้นงานนะคะสำหรับงานเลื่อยเอ่อรูปร่างนะคะของชิ้นงานเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีการจับนะคะ ก็มีวิธีการจับไม่ถ้าเราจับไม่ถูกวิธีนะคะ เวลาเวลาเราเลื่อยเนี่ยมันอาจจะทำให้มันหลุดชิ้นงานมันหลุดใช่ไหมคะ พอหลุดปุ๊บก็คือเอ่ออาจจะทำให้ใบเลื่อยเนี่ยหักได้ด้วยนะคะอ่ะ ต่อมานะคะการบำรุงรักษานะคะเราเป็น ช่างนะคะ เรียนพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรม สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือหนึ่งก็คือความปลอดภัยใช่ไหมคะสองก็คือการบำรุงรักษานะคะเวลาเราจะทำงานหรือจะ เกี่ยวกับเครื่องจักรเนี่ยหนึ่งเลยคุณจะต้องตรวจความ พร้อมของเครื่องเลื่อยก่อนไม่ใช่แค่เครื่องเลื่อยเครื่องทุกเครื่องนะคะว่า ก่อนที่จะใช้เนี่ยมีความชำรุดหรือเปล่าแล้วก็ เครื่องเนี่ยมันใช้งานเนี่ย บ่อยหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้งานนานเนี่ยบางทีเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเหล็กใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการหล่อลื่นน้ำมันก่อนเพื่อลดการเสียดสีนะคะแล้วก็บางทีเราต้องชะลออายุการใช้งานให้มันนานขึ้นด้วยนะตรวจสอบนะคะสภาพนะคะของสายพานนะคะ สภาพของ มูเล่เฟืองทดต่างๆให้ฉันใช้งานได้ตลอดนะคะแล้วหลังจากเลิกใช้งานเนี่ยเราก็ต้องทำไมคะทำความสะอาด ทุกครั้งนะคะ มีการหยอดน้ำมันทุกจุดนะคะที่สามารถที่จะตรงไหนที่ตรงไหนที่มันเสียดสีใช้คำว่าเสียดสีนะคะก็เราต้องหยอดน้ำมันทุกครั้งนะคะในการปฏิบัติงานนะคะ ตรวจสอบนะคะ ปลั๊กไฟนะคะว่า ตรงไหนที่ชำรุดหรือเปล่านะคะถ้า ตรงไหนที่มันชำรุดก็คือเราต้องซ่อมให้เรียบร้อยก่อนนะคะไม่งั้นก็คืออันตรายนะคะ จับชิ้นงานให้แน่นนะคะก่อนก่อนเลื่อยชิ้นงานเพราะว่าชิ้นงานที่อาจารย์บอกไปก็อาจจะหลุดกระเด็นนะคะไปได้ นะคะเพราะอันนี้ก็คือเอาไว้เลื่อยเหล็กเนาะถ้ามันหลุดกระเด็นก็คือก็ตัวใครตัวมันใช่ไหมไม่ใช่นะคะก็เวลาหลุดปุ๊บอาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุได้นะคะนะถ้าจะอยู่ใกล้หนึ่งเลยเกิดอุบัติเหตุโดนตัวเราแล้วก็สองเลยก็คืออาจจะทำให้เครื่องเนี่ย เสียหายได้ นะคะ อ่ะตัวนี้นะคะไม่ควรตัดชิ้นงานที่มีรูปทรงแตกต่างพร้อมกันนะคะในครั้งเดียวก็คือเวลาจับเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะคะก็คือตัดรูปทรงไหนก็รูปทรงนั้นสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมบวกทรงกระบอกก็คือทรงกระบอกไปเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาการจับงานเนี่ยถ้าจับงานแล้วรูปทรงแตกต่างกันเนี่ยก็คืออาจจะทำให้มัน เวลาจับงานเนี่ยมันค่อนข้างยากก็อาจจะทำให้หลุดได้นะคะ อ่ะไม่หยอกล้อกันนะคะเวลาในการ ทำการตัดเลื่อยชิ้นงานนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเนาะ เวลา ปฏิบัติงานเนี่ยเราก็ต้องแต่งกายให้รัดกุมด้วยนะคะแล้วก็จะต้องศึกษาวิธีการใช้ก่อนก่อนที่จะไปใช้เครื่องนะคะ อ่าวันนี้นะคะก็อาจารย์ก็อธิบายนะคะเรื่องเครื่องเลื่อยกลนะคะ การกรรมวิธีการผลิตโดยการใช้เครื่องเลื่อยกลนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเมื่อเราเรียนออนไลน์กันเสร็จเรียบร้อยนะคะอาจารย์จะมีแบบทดสอบนะคะหลัง แบบทดสอบหลังเรียนนะคะให้นักให้นักเรียนนะคะเข้าลิงก์นะคะพอเข้าลิงก์เสร็จเนี่ยก็ไปทำนะคะเสร็จแล้วนะคะอาจารย์มีการบ้านนะคะก็คือการบ้านเนี่ยการบ้านครั้งที่หนึ่งนะให้นักเรียน เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะด้วยด้วยลายมือของตัวเองเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วนะคะส่งไว้ใน ไลน์นะคะส่งในในไลน์กลุ่มนะคะโดยตั้ง ตั้งอัลบั้มนะคะแล้วก็ แจ้งชื่อและเลขที่ให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนักศึกษาทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ